สวัสดีครับ Bigone สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะ วันนี้เอาดอกไม้สวยๆหลังบ้านมาฝากเนาะจ้า เป็นดอกกระดาษบ้านเฮาน่ะล่ะพี่น้อง เพิ่งจะมีเวลาตกแต่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งกลับมาจากอิตาลีเนาะจ้า ไปเที่ยวอิตาลี เกือบ2 อาทิตย์พุ่นละพี่น้อง นี่ ก่อนไป เราก็ปลูกผักไว้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ให้ลูกสาวแฟนรดให้ เดี๋ยวสิมารีวิวจ้ะพี่น้องว่าผักไทยเฮานี่มีหยังแน่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ถ้าใครดูคลิปก่อนๆจะเห็นว่า ตรงนี้มันจะแห้งทั้งหมดเนาะจ้ะเนาะ มันสิแห้งมันสิเป็นหญ้าแห้งหญ้าตายเบิดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าข่อยมาได้3 มื้อสิข่อยก็จัดการเลยจ้ะ จัดการเลยแล้วก็ตอนนี้ก็เขียวแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ้งเนาะจ้ะเนาะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่เดี๋ยวให้เบิ้งรอบกำแพงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวให้เบิ้งอีกมุมนึงเนาะจ้ะ มาดู สบายดี Bigone สบายดีนะ สบายดี <laughs> อย่ากวนแล้วพี่น้องเราตัดต้นกระดาษอยู่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะเนาะ นี่ ถ้าใครดูคลิปก่อนๆจะเห็นว่า ข่อย ไปซื้อต้นไอ้สลัดมาเนาะจ้ะเนาะ ณตอนนี้ก็คือโตแล้วจ้า นี่ จักปลูกได้จักมือแหละพี่น้อง อันนี้น่าจะประมาณปลูกได้20 วันเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ปลูกได้20 มื้อจ้า <coughs> วายตอนเช้าพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นหอมนะจ๊ะเนาะ เป็นหอมบ้านเราอ้ายโอ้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 ย มาดึงหนามอันนี้มันขูดก้นข่อยเว้ย นี่ <laughs> เออเหมือนมะนาวเลยพ่อบ้านบอกมันมีหนามเหมือนมะนาวเลย นี่อันนี้เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นหอมบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ข่อยก็มาแซมใส่จ้ะแซมใส่อัน ต้นผักสลัดเนาะจ้ะเนาะนี่ เดี๋ยว พี่น้องให้เบิ่งจ้า นี่ใหญ่หมดแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ใหญ่หมดแล้ว ส่วนอันนี้เป็น ผัก เสริม เป็นผักเสริมอัน ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ ตอนที่มาคือแห้งหมดเลย แล้วก็ข่อยก็มาอัน <coughs> ข่อยมาอัน รดน้ำเอาเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง มาตกแต่งแล้วก็รดน้ำเอาเนาะจ้ะเนาะนี่ให้เบิ่งจ้ะ อันนี้ก็เป็นหอมบ้านเราเนาะหอมชีเนาะ อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อวานนี้พอบ้านไปซื้อให้ใหม่เนาะจ้ะเนาะ มันจะได้เป็นคนละรุ่นนะ มันจะได้ใหญ่คนละรุ่นพี่น้องกินรุ่นนั่น กินรุ่นนั่นแล้ว นี่ กินรุ่นนั่นแล้วแล้วก็จะได้มากินรุ่นนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ อันนี้เป็น ผักคะน้าบ้านเราเนาะจ้ะแต่ว่ายังบ่ได้ขยายพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้แหละค่อยสิขยาย รู้สึกว่ามันจะโตพอขยายได้แล้วนะจ๊ะเนาะ นี่อันนี้เป็นผักไทยเนาะจ้า อยู่เขตอันจีบะอองตีฟเนาะจ้ะของฝรั่งเศสมันจะร้อนทางนี้มันจะร้อนนะจ๊ะพี่น้อง นี่อันนี้ก็สลัดรอบกบ อันนี้เป็นหอมนะจ๊ะเนาะเป็นหอมบ้านเรา รีวิวให้เบิ่งจ้ะพี่น้องเป็นผักบ้านเฮาก็ขึ้นอยู่จ้านี่ นี่ก็จะเป็นผักเสริม ผักเสริมผัก บ้านเฮาผักเสริมฝรั่งพี่น้อง ภาษาไทยอีหยังเฮ้อผักเสริมข่อยก็จำบ่ได้ โอ้โห นี่จ้ะอันนี้ยังไม่ได้เอาออกเนาะจ้ะเนาะนี่ อันนี้ก็ ว่านทิมๆไว้ย่านเพิ่นบ่ออกเนาะจ้ะก็เลย ยังบ่ได้แยกปานใดจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้เป็นผักอีตูเนาะจ้ะเนาะ ผักอีตู ผักอีตูบ้านเราเนาะจ้านี่นี่นี่เดี๋ยวมื้อนี้แหละข่อยสิ หยอดหยอดเอา นี่ผักอีตูบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง เราสามารถเอามาปลูกที่เมืองนอกได้เลย นี่ หว่านพี่น้องหว่าน บัดนี้ข่อยก็สิขยายเนาะจ้ะเนาะหลังจากที่ให้มันโตขึ้นอีกนิดนึงข่อยก็จะขยายเนาะจ้ะอันนี้เป็นผักอีตูบ้านเรา นี่อันนี้ปลูกไม้เนาะจ้ะเนาะแต่ปลูกได้2 มื้อ กับพอดีกินตอนนั้นแล้วตอนนี้ก็ใหญ่พี่น้อง นี่ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นโหระพาเนาะจ้ะเนาะ เป็นโหระพาของเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะนี่ บาซิริก บาซิริกไทย สยามควีนมันว่า นี่พี่น้องเป็นโหระพาบ้านเฮาจ้านี่สามต้น สามต้นนี่เป็นโหระพาบ้านเฮา ส่วนอันนี้เป็นโหระพาของอหย่างบ่รู้แหละพี่น้องทั้ง บราซิลพุนละนี่ ก็เป็นใกล้ๆโหระพาจ้า คือกันแต่ว่ากลิ่นมันสู่มันหอมสู่บ้านเฮาบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ข้างหน้าข้างหน้าข่อยก็ว่านอัน พ่อใหญ่จับมื้อเช้านี่ ผักอีตู่ข่อยตัวนี่ โอ้ยเนาะนี่ เราบ่เห็นเด้นี่เราบ่ฮู้จักบ่แม่นว่าบ่เห็นพี่น้องบ่ฮู้จัก อันนี้เป็นผักอีตู่เนาะจ้ะข่อยว่านผักอีตู่ข้างหน้านะ ข้างหน้าว่านเป็นผักอีตู่ใส่จ้ะ ถ้ามันโตก็คือเราก็จะมีทั้งโหระพาทั้ง ใบแมงลักเต็มเลยเนาะนี่พี่น้องเบิ่งเอา อันฝั่งนี้บ่ได้ใส่หยังเพราะว่ามันเป็นต้นหมากนาวนะจ๊ะเนาะ นี่ตะไคร้ ตะไคร้เราก็กลับคืนมาแล้ว นี่ตะไคร้มาแล้วพี่น้อง ตอนที่เรามาถึงคือตะไคร้เรามัน อยากตายจักหน้อยนะพี่น้องข่อยก็เลยมาหดเอาเนาะจ้ะนะหดเอาก็คืนมาแล้วจ้า นี่ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก อันนี้ถ้าใครเห็นวันที่เราซื้อมา อันนี้เป็นกระถางใหญ่เนาะจ๊ะเนาะ ก็ต้นเดียวเราก็แยกไม่ได้ เพราะมันโตแล้วกลัวมันตายเนาะจ๊ะเนาะ ก็เลยซื้ออีกกระถางน้อยนึงเอามาแยกเนาะจ๊ะนี่พี่น้อง เอามาแยก วิธีขยายก็คือ นี่ข่อยเด็ดเอาพี่น้องนี่ เด็ดเอาปลายมันเนาะ เด็ดเอาปลายมันแล้วก็จ้ำใส่ดินโลดพี่น้องติดเบิดนี่นะเบิ่งแน่กำลังงามเนาะจ้ะเนาะกำลังสวยเราก็หว่านปุ๋ยใส่นิดนึงจ้ะ นี่ แดดกำลังตะเว็นกำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง นี่สวยงามมาก เพิ่งจะใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานนี้เนาะ นี่แหละพี่น้อง ส่วนมุมนี้ปีที่แล้วเป็น ถ้าใครที่ติดตามมาก็จะเป็นไอ้มะเขือเทศนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยมันจะใหญ่มันจะสูงนะจ๊ะเนาะไผจะย้อนไปเบิ่งคลิปนี่ย้อนไปเบิ่งได้พี่น้อง ปีนี้ก็เลยข่อยมาหลาโพดนะกลับมาฝรั่งเศสหลาโพด ก็เลยปลูกแค่3ต้นเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิหนาวก่อนพ่อบ้านก็เลยบอกขอแค่3ต้นพอส่วนด้านหลังก็เป็นหญ้าค่ะ เดี๋ยวข่อยเสียออกมานี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ขยายมาจากกระถางเล็กเนาะจ๊ะเนาะนี่ขยายมา1 2 3นี่พี่น้องแล้วก็เป็นผักสลัดปลูกไม้เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ค่อยใส่ตลอดก็คือนี่นะจ๊ะเนาะพี่น้อง เป็นเปลือกไข่แล้วจ้ะเนาะเปลือกไข่เป็นเปลือกไข่พี่น้องนี่ต้นไอ้มะเขือเทศก็กำลังงามนะจ๊ะเนาะกำลังสวยเลยพี่น้องเอ้ยเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ทำที่รดแล้วก็ต้นไม้ถึงสวยเนาะเดี๋ยวให้เบิ้งจ้ะพี่น้องว่าเป็นอย่างเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเฮาย่างตามกันมาเลยจ้า นี่กำลังขยายเนาะจ้ะเนาะนี่พี่น้องฮอร์โมนไข่เนาะจ้ะเนาะฮอร์โมนไข่บัดนี้ไข่ลูกหนึ่งมันสิใส่ได้ประมาณ7ขวดเนาะจ้ะบัดนี้ <laughs> ข่อยบ่มีขวดหวานข่อยก็เลยใส่ขวดหนึ่งเนาะจ้ะก็เลย วันนี้เอามาอีก2ขวดเดี๋ยวจะเติมจะใส่ให้มันครบ3ขวดนะเพราะว่ามันน่าจะแดงเร็วๆดีนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องมันรู้สึกว่ามันมีวีแววว่าสีแดงอยู่รอบนี้ <laughs> รอบก่อนๆใส่เบิดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องนี่พ่อบ้านก็ตัดแต่งต้นนั้นเฟื่องฟ้าเนาะจ้ะเฮ็ดให้มันแล้วอันนี้ก็เป็นผักเนาะจ้ะนี่อันนี้เป็นคลิปแรกที่ถ่ายให้ดูนะจ๊ะเพราะว่าเรามาจากอิตาลีแล้วเราปลูกไว้แล้วผักเรากลับมาก็โตพอดีจ้ะพี่น้องปลูกประมาณ20มื้อนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวขอไปเฮ็ดเวียกก่อนจ้า Bigone บ๊ายบาย <laughs>